สวัสดีครับผม PN-Audio Shop นะครับ วันนี้มารีวิวงานระบบ Jazz จี อี นะครับ อ่าลูกอ่ารถขึ้นทำข้างบนไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าโหลดมาเตี้ยมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็เท่าตัวนี้ โอเค พามาดูนะครับ พามาดูระบบนะครับ อ่าลูกค้า วางปีไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำที่ครอบให้นะครับหาก น่าจะทันนะครับทำที่ครอบหุ้มหนังให้นะครับ แล้วก็ พามาดู ระบบนะครับ อันนี้เป็น ลงกาวนะครับ class D นี่ครับจุดลงกาว class D นะครับ พูด นี่ครับอันนี้สาย sub นะครับอันนี้สายแบตเออสายกาวนะครับ อ่าโอเคนี่ก็สาย แบตนะครับของ class D สายรีโมทนะครับ แล้วก็สายสัญญาณนะครับ วิ่งมาล็อก อันนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ เดี๋ยวเอาแดมติดนะครับติดกับพื้นรถเราอยู่ประมาณนี้นะครับ มาโอเค แล้วก็ นี่ครับ นี่ครับสายพวกนี้เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวผมเก็บให้หมดนะครับพวกไฟ สองเท้าอะไรพวกนี้ครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ โอเค อันนี้เป็นสายเดิมลูกค้านะครับรื้อออกหมด อันนี้เป็น สวิตช์นะครับ สวิตช์ปิด ปิดเปิด power นะครับปิดเปิดปีปิดเปิดทุกอย่างนะครับ อยู่ตรงนี้ ส่วนสวิตช์นี้จะเป็นสวิตช์ไฟในตู้นะครับตู้ข้างหลัง เป็นตู้อะคริลิก นี่ครับจุดลงกาวของ ของ class D สี่ channel นะครับขับกลางก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นสายลำโพงนะครับ สี่ประตูนะครับสี่ข้างอันนี้สายรีโมทนะครับ สีน้ำเงิน อันนี้ก็สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณใช้ตามงบนะครับ ประมาณนี้ โอเคเป็นทองแดงแท้นะครับผมใช้ตัวนี้ครับประจำผมใช้ตัวนี้คือเสียงรบกวนน้อยครับ แต่หากมีงบแบบ ให้ผมจัดระบบให้เต็มๆสายแบบ มีงบเยอะผมก็จะจัดสายอีกแบบหนึ่งให้นะครับคือหากงบหมื่นห้าสองหมื่นทั่วไปผมใช้ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็ไม่น่ามีอะไรมาครับ อ่าแล้วก็สายพวกของลูกค้าเดิมนะครับสายนี้ผมก็ เอ่อม้วนเก็บให้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสายอะไรแต่ก็บางสายที่อันตรายผมก็ ตัดแล้วก็หุ้มท่อหดไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็พวกสายนี้ครับของลูกค้าที่ลูกค้าทำมานะครับผมตัดทิ้งออกแล้วใช้แล้วทำใหม่นะครับพวกลำโพงน่าน่าจะแก้ทั้งสี่ ทั้งสี่เลยครับแก้ นี่นะครับ ดูกับงานของผม คืองานรื้อพรมนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สอดสายนะครับ รื้อพรม เดี๋ยวพวกนี้ก็เอา แผ่นแดมนะครับ จากที่แดมหลุมยางไหลเหลือนะครับ มาแปะ แปะ แปะ แปะไม่เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้แปะ เพราะมันไม่ขยับแล้ว แต่พวกนี้ที่มันเป็นรอยๆอย่างเงี้ย อ่า แปะเพื่อไม่ให้ขยับนะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรมากครับ ประมาณนี้ ส่วนตู้ก็ขึ้นได้นิดนึง เดี๋ยว เสร็จนี่ก็จะปิดพรม ปิดพรมเสร็จก็ น่าจะทำตู้ต่อ เดี๋ยวต้องดูครับ เพราะว่าฝน ฝนลงนะครับ ไม่น่า ไม่รู้จะหั่นไม้ได้ไหม เดี๋ยวหากหั่นไม้ไม่ได้ ผมก็จะทำรื้อประตูออก รื้อประตูก่อนนะครับ แล้วตู้ก็ทีหลังเลย โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครชอบ อ่า งานเดินระบบติดตั้ง ของผมก็ติดต่อมาได้ครับ เดินแบบนี้รื้อพรม รื้อพรมเดินไม่ ไม่มีสอดใต้พรมนะครับ สายเคเบิลไทนะครับ ล็อกทุกจุดให้ครับ ไม่หวง ท่อหดนะครับ ไม่หวงนะครับ มีเป็นลัง จัดให้ครับ ไม่มีหวง ไม่มีกั๊กนะครับ เพราะรถลูกค้าแพงกว่า อุปกรณ์พวกนี้แน่นอนครับ อุปกรณ์แค่นี้ สิบยี่สิบบาทใส่ให้ได้หมดครับ อันนี้ก็ตกเส้นหนึ่งเส้นละห้าบาทก็ใส่ให้ อันนี้ก็ ยี่ห้อดีก็ใส่ให้ ใส่ให้หมด ไม่มีกั๊ก แล้วก็เหลือ อ่า ตอนนี้คือเสร็จแล้วครับ ลงกาวลงอะไรแล้ว เหลือปิดพรมนะครับ ปิดพรม เออ เหลือทำความสะอาดแล้วก็ปิดพรม ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวจะรีบเก็บนะครับ โอเคครับ ขอบครับ